สีแดงนะครับขึ้นม้าเทียม ส่วนสีขาวขยับโคนขึ้นไป สีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวขึ้นม้าเทียม สีขาวขึ้นเบี้ยคู่กลางกระดาน สีแดงเดินขุนหลบ สีขาวเดินเรือกดขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเบี้ยคู่ริม สีแดงเริ่มกินเข้ากลางกระดาน สีขาวโต้ตอบด้วยเม็ด สีแดงเดินเม็ดออกมาไล่ สีขาวเปลี่ยนไปเดินเบี้ยหน้าขุน สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา จากนั้นสีแดงเอาเม็ดกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีขาวจึงเดินเรือไปถามต่อ สีแดงไม่แลกเดินโคน สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงยังมีตาถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยขึ้นไป สีแดงกินรุก สีขาวใช้โคนกิน สีแดงกินเบี้ยออกนอก จากนั้นสีแดงกินแลกเรือ สีขาวขยับขุนไล่เรือ เรือแดงเดินมาจับเบี้ย สีขาวใช้เรือผูก สีแดงเอาม้าตีรุก สีขาวเอาม้าขึ้นแลกม้า สีแดงไม่แลกถอยหนี สีขาวจึงถอยโคนไล่โคน โคนแดงถอยจะจับม้า สีขาวจึงดันโคนบุกขึ้นไป สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงกินโคน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงขยับม้า สีขาวตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยหงายเข้าไป สีแดงขยับม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงถอยกินเบี้ยหงาย จากนั้นสีขาวครับกินแลกม้า สีแดงใช้ม้ากินคืน สีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงจึงใช้เรือกินลุก สีขาวขยับเรือ สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวใช้ม้าจับโคน สีแดงเอาโคนเข้าหาขุน สีขาวลุก สีแดงบัง สีแดงใช้โคนลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงเปิดลุก สีขาวจึงบุกขุนขึ้นไป สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงถอยเรือ สีขาวตีลุกด้วยม้า สีแดงขยับ สีขาวลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า สีแดงลุก สีขาวถอย สีแดงใช้ม้าลุก สีขาวขยับ สีขาวเริ่มเดินม้าจับโคน สีแดง ลุก สีขาวชิงจังหวะลุกไปหนึ่งที สีแดงขยับขุน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงขยับขุนลงมา สีขาวเดินม้า สีแดงใช้เรือ ลุก สีขาวขยับขุนหลบ จากนั้นสีขาวเดินม้าผูกเรือ สีแดงใช้โคนลุก สีขาวต้องจับขุน สีแดงใช้ม้าตีลุก สีขาวขยับขุนชิดเรือ สีแดงจึงเดินเรือตีลุก สีขาวถอยหลบ สีแดง ลุก จน